ช่วง 6 เดือนที่ผ่านมามี 6 เคส ที่ต้องเข้านอนโรงพยาบาล
เป็นเด็กหมดเลยไหมฮะ
เป็นเด็กหมดเลยนะครับต่ำกว่า 15 ปี 6 เคสเนี่ย 3 เคสใส่ท่อหายใจ อาการรุนแรงคือภาวะหายใจวาย 3 เคสเลย และที่มาปรึกษาส่วนตัวเนี่ย
ครับ
ประมาณ 20 เคสณตอนนี้ที่ต้องการหยุดบุหรี่เพราะติดแล้ว
เด็กหมดเลยป่ะฮะอ๋อคุณหมออยู่โรงพยาบาลเด็กนี่นะ
เรา เด็กหมดเลย หมออยู่โรงพยาบาลเด็กหมอเป็นหมอเด็กครับ
เพราะ
ครับ
ผู้ปกครองพามาทั้งนั้นไหมฮะ
ใช่ครับผู้ปกครองพามา
ผมถามอีกนิดนึงส่วนใหญ่ที่มาเด็ก อยากหยุดเองหรือถูกแบบ คุณหมอต้องทำให้ลูกหยุดให้ได้
ประมาณ 60% เนี่ยที่เด็กอยากจะหยุด นะครับเด็กอยากจะหยุดอีก 30-40% เนี่ย แม่คุยกับลูก และแม่เห็นลูกติดเยอะ แม่ก็มาลูกเกรงใจแม่
อ๋อมีบางส่วนมาเพราะเกรงใจ
เข้ามาแบบ ใช่ครับเพราะเกรงใจไม่ได้เต็มใจที่จะหยุดมาก แต่ได้รับข่าวสารแล้วว่ามันอันตรายเริ่มมีความกังวลเริ่มมีความวิตกนะครับก็เลยพามา
ครับ
ตรงนี้แหละคือจุดที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งนะน้องพริกไทย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องพริกไทยและข่าวเนี้ยผมว่ามันก็แรง
ครับ
คือมันไม่ดีหรอกครับเพราะมีคนที่เป็นแบบนี้แต่มันก็ดีที่มันเป็นข่าวใหญ่เพราะมันเหมือนกับมันจับเราเขย่าแรงๆมากเลยให้แบบเฮ้ยมันไปได้ถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เราสูบอะ วันหนึ่งแหมบุหรี่มันนับเป็นมวนได้พอเป็นบุหรี่ไฟฟ้าผมไม่รู้มันนับเป็น
เขาเรียกสูต
นับ
รเป็นแบบสูตร1สูตร2สูตร3สูตรสูตรปื๊ดปื๊ดเข้าไปเลยใช่ครับ
หนึ่งปื๊ดอย่างเงี้ยเหรอ
เด็กเด็กเขาเรียกคำก็ได้ครับ
หนู อ๋อเหรอสูตรหรือคำ
ใช่ครับ ใช่
หนูสูตรวันละกี่ปื๊ดกี่คำอะฮะ
วันละ20-30 คำค่ะ
20 ถึง 30
ค่ะ
อย่างบุหรี่อะปกติแล้วเขาสูบปุ๊บ ถ้าไม่หมดมวลก็คือดับทิ้งก็คือทิ้งเลย
ครับ
ผมไม่รู้จริงๆนะอ่ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งปื๊ดแล้วมันก็วางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอหรือว่ามัน
เดี๋ยว มันปื๊ดได้เรื่อยๆครับเพราะว่าห้อยอยู่ที่คอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งกลิ่นหอมทั้งรสชาติทั้งทุกอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียหรือสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือบุหรี่ไฟฟ้าที่สูดเมื่อไหร่ก็ได้
เหรอ
หยิบขึ้นมาก็ได้นั่งไปนั่งไหนสูดก็ได้หยิบขึ้นมาก็สูดปื๊ดปื๊ดเด็กล่าสุดที่หมอเจอนี่คือ200สูตรนะครับต่อวัน
ต่อวันน่ะ
ต่อวันครับ